สวัสดีค่ะ เจ้าหน้าที่ขอแนะนำการเขียนคำร้อง ซึ่งการเขียนคำร้องจะต้องมีข้อมูลส่วนบุคคล และข้อมูลของนายจ้าง โดยคำร้องจะประกอบไปด้วย 3 หน้า ส่วนหน้าแรกในช่องเขียนที่ให้เขียนคำว่า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ในช่องวันที่ให้เขียนวันที่ที่ท่านมายื่นคำร้อง ในส่วนที่ 1 ขอให้ลูกจ้างกรอกข้อมูลส่วนบุคคลตามที่ระบุในบัตรประชาชน ส่วนลูกจ้างที่มีที่อยู่ที่ไม่ตรงตามบัตรประชาชน ให้เขียนที่อยู่ปัจจุบันด้วย เมื่อเขียนข้อมูลส่วนที่ 1 ครบถ้วนแล้ว ขอให้ลูกจ้างระบุฐานะของผู้มายื่นคำร้องด้วย กรณีที่ลูกจ้างผู้มายื่นคำร้องด้วยตนเอง ให้ทำเครื่องหมายถูกหน้าช่องคำว่าลูกจ้าง กรณีบุคคลอื่นซึ่งเป็นทายาทของลูกจ้างผู้ร้องมายื่นคำร้องแทน ให้ทำเครื่องหมายถูกหน้าช่องคำว่าทายาทโดยธรรม พร้อมกรอกรายละเอียดของลูกจ้างให้ด้วย ส่วนที่ 2 ข้อมูลของนายจ้าง ก็ดูว่าลูกจ้างทำงานกับนายจ้างชื่ออะไร ก็ให้กรอกชื่อบริษัท หรือชื่อนายจ้างให้เต็ม ในส่วนสถานที่ของลูกจ้าง ก็ระบุให้ละเอียดที่สุดนะคะว่าทำงานอยู่ที่ไหน มีสถานที่ใกล้เคียงกับอะไรที่เป็นจุดสำคัญ ส่วนที่ 3 จะเป็นข้อมูลของลูกจ้าง ว่ามาทำงานกับนายจ้างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ ทำงานตำแหน่งอะไร ทำหน้าที่อะไรบ้าง วันเวลาทำงาน เวลาพัก ค่าจ้าง มีอะไรบ้าง อัตราค่าจ้างเท่าไหร่ และวันที่นายจ้างกำหนดจะจ่ายค่าจ้าง รวมไปถึงจำนวนวันทำงาน วันหยุด เวลาทำงาน เวลาพัก และสาเหตุที่มายื่นคำร้อง จำนวนเงินอะไรที่ลูกจ้างต้องการเรียกร้องนั้น ต้องกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนด้วยนะคะ ตั้งแต่ช่อง 7.1 ถึง 7.14 ค่ะ ในส่วนสุดท้าย ขอให้ลูกจ้างแจ้งด้วยว่าหากนายจ้างนำเงินมาจ่ายตามคำร้องนี้ จะให้จ่ายให้แก่ลูกจ้างตามช่องทางไหน ก็ระบุได้ตามข้อ 8 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงชื่อผู้ยื่นคำร้องค่ะ